เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่น้อง FC นะ ในเมื่อแม่นอกไส้ออกมาพูดนะครับเนาะ ออกมาพูดนะครับ ออกมาอ้างตัวว่าไม่ต้องมายุ่งกับลูกกู กูดูแลได้ ไม่ต้องมายุ่งกับลูกอีสันนะคะ อีสันดูแลได้ค่ะ นะ เข้าใจไหมนะ อย่ามายุ่ง นะ โอ้ย กะบินมาหาลูกแท้แม่ ลูกได้คดีนั่นน่ะ ก็มาช่วยลูกด้วยสินะ ไปรักกันภาษาอะไรนะ หรือรักแต่คำพูดเฉยๆ <laughs> รักเพื่อคอนเทนต์หรือยังไง อันนี้กูก็ไม่รู้นะ <coughs> นะ แล้วลูกนอกไส้ก็รายงานอะไร รายงานแม่นอกไส้เหมือนกันครับทีนี้ โอ้ ว่าแม่นี่ ว่าแม่ของแท้นี่นะ ว่าแม่ของแท้นี่ โทรมาหา ว่าเป็นยังไงลูกเอ้ย เป็นจะได คดีป่าไม้นะ คดีป่าสงวนนั่นน่ะ บ่ซื้ออีกติ <laughs> บ่อีกจักแปลงติลูก <laughs> บ่ซื้ออีกจักแปลงบ่ลูก <laughs> นะ เอาแปลงที่ 3 ที่ 4 น่ะเป็นจะไดลูก บอกคือจังได ว้าย ลูกก็โมโหเลยครับทีนี้ <laughs> ลูกก็โมโหเลยครับ โอ้ย โวยวายแหละบัดนี้ ไปรายงานแม่นอกไส้ทันที แม่นอกไส้ก็โอ้ยครับบัดนี้ อดไม่รนทนไม่ไหวแล้วครับนะ
อย่ามาว่าลูกอีสันนะ อย่ามาพูดนะ ไม่ต้องมาห่วงหรอกนะ อีสันดูแลของอีสันได้ค่ะนะ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาห่วง ไม่ต้องมาห่วง ไม่ต้องมาเป็นห่วงเป็นใยหรอกนะ ฉันดูแลของฉันได้นะ ลูกของอีสันเองนะ ถึงจะเป็นแม่นอกไส้ แต่อีสันก็ดูแลได้ค่ะ
เอ้า เป็นแม่เป็นลูกภาษาหยังนะ สูคือบ่มาซอยกันนะ เป็นแม่เป็นหยังคือบ่บินมาหาลูกล่ะบัดนี้
เพราะแม่ไม่มีเงินค่าเครื่องบินค่ะลูกขานะ เพราะแม่ไม่มีเงินค่าเครื่องบินค่ะนะ เอาอีกสักแปลงไหมลูก ซื้ออีกสักแปลงวะนั่นน่ะ ที่ดินป่าสงวนนั่นน่ะ เอาอีกสิ เอาแปลงที่ 3 ที่ 4 เลย เอาซื้ออีก
<laughs> บ่มีหม่องอะไรไปประมูลผีประสาทแล้วบัดนี้เด้อ นะ นะครับ <laughs> นะ <coughs> เป็นห่วงเป็นใยกันดีนักครับพี่น้อง FC โอ้ยนะครับ หน้าตาก็เลข 11 <laughs> ออกมาจากพิมพ์เดียวกัน เทวดาปั้นมาเทิงแล้วครับนะ เป็นแม่เป็นลูกกันแต่ชาติปางก่อนพุ้นละมานะ แต่มายืมมดลูก แต่มายืมมดลูกเฉยๆนะครับเนาะ หน้ากัน โอ้ย คือกันเป๊ะเลยนะ พี่เก่ามาลงนี่ เอามาแลกันนี่ เอาหนังหน้ามาใกล้ๆกันนี่ โอ้ กูงงเลยนะ เหมือนออกจากรูมึงเลยอีสัตว์ <laughs>
นะครับ แล้วก็นิสัยเหมือนกันเด้บัดนี้ นิสัยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> ออกมาจากหลุมเดียวกันนะ ออกมาจากอะไรครับ นรกขุมสุดท้าย <laughs> แม่นฝาแฝดเด้อ ผีแฝด <laughs> เลข 11 เลยค่ะเด้อนะ เขาโยนผิดที่ เขาโยนมันเชือกมันขาดไว้แต่เทิงๆ เด้บัดนี้ เชือกมันขาดปัด <laughs> เนี่ย อีนี่มาตกบ้านกกล้วย อีห่าน่ะมาตกบุรฝรั่งเศส <laughs> เชือกมันขาด เทวดาโยนมาครับผม แต่ว่ามันเชือกขาดเด้บัดนี้ ก็เลยพลัดพรากกันไปนานนะครับ พลัดพรากกันเป็นชาติ บัดนี้มาพ้อกันแล้ว <laughs> บัดนี้มาพ้อกันแล้ว มาเจอกันแล้วไงครับพี่น้อง FC เห็นไหมนะ เห็นบ่บัดนี้นะ <coughs> วันนี้นะ ก็มาพูดปกป้องลูกนะ นะ ไม่ต้องโทรไปหาลูกกูหรอก ไม่ต้องโทรไปนะ ไม่ต้องโทรไป ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยลูกกูหรอก ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาสนใจลูกกู <laughs> เอา นะครับ พี่น้อง FC นะ และอีนี่ก็รายงานแม่นอกไส้มันบัดนี้ อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ไปรายงานแม่นอกไส้ กลัวแม่นอกไส้นี่ไม่ได้คอนเทนต์บัดนี้ อ้าว พี่น้อง FC นะ อยากให้แม่นอกไส้นี่มาด่าพ่อแม่ตัวเองบัดนี้ เอา พี่น้อง FC กูงงเลยนะ และอีแม่นอกไส้ก็มาด่าอีนั่นบักนี่ เอา พี่น้อง FC พี่น้องก็ลองคิดดู ลมมันแฮงเนาะ <coughs> ลมแฮงได้ ลมมันแรงนะ อยู่ด้านบนน่ะนะ เชือกขาดแล้วครับอันนี้ อีนี่ก็ส่งข้อมูลให้แม่นอกไส้ครับ ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่าง มันออกมาจากอีนี่หมดนะ ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย ให้มาด่าพ่อล่อแม่ตัวเองน่ะนะ อีสันบอกเองค่ะ ไม่ต้องไปกราบหรอกค่ะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ วันแม่น่ะไม่ต้องไปกราบหรอก มากราบอีสันเลยค่ะ เอา พี่น้อง FC นะ <coughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ เพราะใจมันไม่อยากกราบค่ะ นะ ไม่ไปกราบดีกว่าค่ะ เพราะใจมันบ่อยากกราบค่ะ เอา มึงก็สร้างว่าเดี๋ยวนะ อีเวนมึงนะ แต่ว่าพี่ไม่เชื่อมันหรอก <laughs> เอา บ่เชื่อไปได้ปะนี่ <coughs> ไม่เชื่อยังไงครับทีนี้ <coughs> ว่าผีเน่ากับโลงผุบ่ <laughs> บ่แม่นแมงวันกับขี้บ่ <laughs> โอ้ นะครับ อนุโมทนานะครับเนาะ หลวงพ่อนะครับเนาะ นมัสการเนาะ บ่แม่นเจริญพร <laughs> นมัสการนะครับเนาะ หลวงพ่อนะครับนะ นะครับเนาะ <coughs> นะ หลวงพ่อก็ฉันน้ำร้อน น้ำอุ่นๆ นะ ให้เณรไปต้มน้ำมาฉันนะ มันจะได้อะไรครับ ให้ร่างกายมันอบอุ่นเนาะ ฉันน้ำร้อนนะครับ <laughs> นะ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะ <coughs> นี่แหละครับพี่น้อง ชอบยุ่งแต่เรื่องชาวบ้าน อะไรนี่ นั่นแหละครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้ไง โอ้ยเนาะ ช่างตั้ม อย่าเจริญพรอีกเด้อครับ <laughs> นะ เอานะ นมัสการนะครับ นมัสการนะครับ หลวงพ่อนะครับนะ เห็นไหมครับ พี่น้อง FC เห็นไหมครับ แม่นอกไส้นั่น <coughs> โอ้ย หลวงพ่ออย่าแอบกินมาม่า <laughs> เอ้า อดบ่ได้กะฉันเลยครับ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ ภาษามาม่าสิคงบ่มีเลือดเนาะ นะ บ่เป็นหยังดอกนะ เห็นไหมครับ คือสิแม่นฟ้าผ่าติอุ้ยอ้าย ไฟไหม้เลยดำ <laughs> ย้านอยู่ครับพี่น้อง FC <laughs> ย้านอยู่นะ ย้านฟ้าผ่ามัน <laughs> เบิ่งแล้วก็ฮ้อนได้หมากหว้า ก็ฮ้อนหมากหว้าครับ ทั้งแหล่ทั้งดำ <laughs> นะครับ ถ้าผสมกับของดำเข้าไปอีกนี่ โอ้ย ครับพี่น้อง FC นะ <laughs> หาลูกนั้นจะไต้ไฟแบตหา <laughs> หายามกลางคืนน่ะแหม นะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะเขาปั้นมาเทิงๆ เลยเด้ นะ พี่เก่าเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย โอ้ย หนังหน้ามันเหมือนกับเลข 11 เลยนะครับพี่น้อง <laughs> นั่นไงครับนะ นะ